สวัสดีครับผมคือบัฟฟาโลเฮ้
คืออันนี้ต้องบอกคนดูก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยหาชุดแบบบัฟฟาโลไม่เจอเลยนะฮะส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเนี่ยจะเป็นพวกเนี่ยตัวประกอบนะครับคือมันหาชุดไม่เจอไง ผมก็เลย ใครเนี่ย หนานี้ <laughs> หนานี้อะไรใจเย็นเลย กำลังแบบเปิดคลิปอยู่จะบวกเหรอ โมจิก็เป็นว่าผมแต่งคล้ายๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสแล้วมันใครมันเข้ามาอีกเนี่ย ทำไมมันชอบเข้ามาตอนเปิดคลิปจังวะ เอาเฮ้ยผลสปินเหมือนกันเหรอ
ผลสปินต้องการบวกอย่างนั้นเหรอ
สปินไฟ
ได้เลย
เอ้ยลงน้ำเลย พุ่งไป โอ้โหเผาเงือก ตบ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  ตาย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  หมุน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  ตบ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 พุ่งไป โอ้โหเปิดเผาเลยเหรอเพื่อน เอา มากันใหม่นะครับตอนนี้ ตบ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 พุ่งไป เอาได้ไม่ได้เนี่ย พุ่งไป อุ๊บแตกเฮ้ย <laughs> ใช้ได้อยู่นะ
สวัสดีนาย
คนนี้ไม่สนใจ เฮ้ยแต่มันมีคนลูฟี่ฮัลโหล หาลูฟี่ดิ
นายอยู่ที่ไหนเหรอลูฟี่
ฟาวเทนน่ะ
ไงเจ้าลูฟี่
ใช้ผลแสงไง
นายจำฉันได้ปะ
ไม่ได้อ่ะ
ฉันคือบัฟฟาโล
อะไร
ฉันเป็นผู้ใช้ผลสปินไง
โอ้
ฉันอยู่กับดอฟฟี่อ่ะ
ฉันจำไม่ได้อ่ะ
นายรู้จักโดฟามิงโก้ปะ
ไม่เอาเว้ย
งั้นนายก็ไม่ใช่ลูฟี่เด้มันลูฟี่ตัวปลอมอ่ะ
นั่นมันเลิฟฟูด <laughs> อ๋อเลิฟฟูดมันขี่โดฟามิงโก้ไง
ไม่ใช่
โอเค
ได้ดูวันพีซไหมน่ะ
ในเลเวลเท่าไหร่อ่ะไม่เอาไม่ดูวันพีซแล้วรู้จักได้ไงไซตามะหรือลูฟี่เดี๋ยวนะไซตามะ
แล้วนายรู้จักลูฟี่ได้ไงอ่ะ
อะไรก็นี่ไงชื่อลูฟี่
นายรู้จักลูฟี่ปะน่ะ
เรามาตั้งชื่อได้ไงเนี่ยลูฟี่ไม่อ้าวเว้ย
รู้จักโซโลปะ
ไม่ <laughs> สรุปมันรู้จักใครบ้างวะเนี่ย
นายดูอนิเมะเรื่องไหนอ่ะ
นารูโตะ
โอเค
จะเอาสีฮาคิได้ไงอ่ะ
ไปที่ทะเลที่2หรือ3มานะ
โอเค
บายฉันไปละ
บาย
สวัสดี
สวัสดี
มีอะไรให้ผมช่วยมะ
ไม่มีนะ
โอเค
นี่ผ่านมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ยอาลองก็ยังไม่มีผมอีกเหรอ
เขาทิ้งผลยางอะครับ สวัสดีครับ
เอา แล้วผมจะให้ใครละเนี่ยผลยางเนี่ย
สวัสดีครับ
ไง
ต้องการผลไหมครับ เนี่ย
ไม่ขอบใจ
ทำไมกัน จะเอาผลหรือจะตาย
เหมือนเป็นการข่มขู่
จะเอาปะ ไม่เอาก็คือตายนะ
เอาก็ได้
เห็นไหมเราต้องบังคับบอกเอาไปนี่ผมวางไว้ตรงนี้
นี่มาเอาดิผมวางไว้ตรงนี้ เอาไปสิ ก็แค่นี้
เยี่ยมมาก สวัสดีครับผมคือบัฟฟาโล
ไง
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
เอาเขาไงแล้วก็ตีอ่ะในเลเวลเท่าไหร่อ่ะ
1,000 เองครับ
เฮ้ยคนนี้ตีมั่ว
นายฆ่าเขาทำไมอ่ะ
เปล่าเห็นกับตามาเปล่าอะไรเนี่ย
นายมันคนเลว
แย่
มีอะไรให้ผมช่วยปะ
ไม่มีนะแต่ก็ขอบใจ
โอเคครับ
เฮ้ยใครมาตีวะ
โอ้ย
เจ้าผลควันนี่ หมุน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 
นายต้องการจะไปที่ไหนอ่ะ
มันยังมีผลควันนี่อีกเหรอเนี่ย เฮ้ย ผลควัน person เกาะคุกชุดเรานี่ก็เหมาะกับเกาะคุกเหลือเกิน
ถึงแล้วนายลาก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
ไงเฮ้ยคนไทยเปล่าวะจอย
คนไทยปะ
ฉันพูดไม่ได้นะฉันพูดได้แค่ภาษาอังกฤษโทษทีนะ
โอ้ผมขอโทษ
ต่างชาติก็มีจอยใช่ไหมโอเค
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
คุณสามารถช่วยถ้าคุณต้องการ
ต้องการผลไหมครับ
แน่นอนถ้าคุณยืนการอย่างนั้นให้เขาเวลถึงเท่าไหร่เฮ้ยเขาจัดการบอสดีกว่า
ถ้าเธอจัดการบอสได้ฉันจะให้ผลเธอ
ที่ไหนล่ะ
นี่ไงเจ้าบาร์กี้บ๊อบบี้น่ะบ๊อบใช่จัดการมาเลยจัดการมาเลย <laughs> เดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วย
แต่คนนี้ก็ดูจะแบบมี step อยู่นะครับ นี่ดูดูดู นี่ต่อยเข้าไป จัดการไปเลยจัดการไปเลยเฮ้ยไม่ใช่เราไม่ใช่เราโทษทีโอ้โหลากไปมีคนฟาร์มด้วยเฮ้ยคนนี้ยังไม่ตายเลยนะ ปกติเท่าที่เห็นมานี่แบบ น่าจะเดี้ยงไปแล้ว step ดีครับ step ดี มีคนช่วยเอามาเลยพวกนายสองคนอ้าวแตกแล้วไม่เป็นไรตายก็เกิดใหม่ไปกลัวอย่าไปกลัว ยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่ ตีบอสนี่ง่ายนี่ง่ายกว่าฟาร์มเวล
เยี่ยมมากตามฉันมา
It's scam <laughs> ไม่ได้ scam เขาว่าเราหลอกลวงอ่ะ
เป็นบัฟฟาโลเราจะได้ผลเท
โบโอ้โห <laughs> โคตรตึง
ไม่
แย่
ผมได้ผลไม่ดีน่ะ
เอาโดนมอนตี ไม่เป็นไร
เอาไปเลยครับผมให้
ขอบใจนะ
ไม่มีปัญหาครับ
ไว้เจอกันนะขอบใจ <laughs> ต้องมีเครื่องหมายตกใจด้วยเหรอ
ได้เลยสวัสดีครับ
ไง
ผมคือบัฟฟาโล
สุ่มผลให้ฉันได้ไหม
ผมสุ่มมาได้อะ
เววายหรือเปล่าทำไม
ผมเพิ่งสุ่มไปครับ
แล้วคนนี้ตีทำไมน่ะ
เฮ้ยหยุดตีนะ
แน่แล้วนายได้อะไรอ่ะ
กิโลฟู้ดครับ
อย่าถามถึงมันสิ
ใช่เลยน่ะผลนี้เลยน่ะนายต้องการ PVP อย่างนั้นเหรอ
เจ้าผลสั่น เอาเว้ย <laughs> พออย่างนี้หาย
หายไปไหนนาย
ตี้แด่ปัดตบหน้าตบหน้า
นายสุ่มไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฉันจนมาก
โอเคสวัสดีครับผมคือบัฟฟาโล
ขอบคุณครับ
ผมเพิ่งสุ่มไปอ่ะ
อ๋อ
แต่นายเป็นทหารเรือดิ
ทำไมล่ะ
ทำไมมาขอผลกับโจรสลัดล่ะ
นาว <laughs> มีคนฆ่าเจยเอ้ย ไปฆ่าเขาทำไมเราแค่อยากได้ผล
นายก็ต้องไปฟาร์มสิ
ขอโทษ <laughs> ขอโทษเฉยเอา
รู้ก่อฟาร์มไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ก่อนนี้ เขาเวล50ไม่รู้
ตามผมมา
แบตหมดบาย <laughs> เอาชิ่งกันอย่างนี้เลย
โอเค
ขอผล
ผมไม่มีหรอกนะ
แต่เขาใช้ผลไฟแล้วนะขอหน่อย
นายมีผลไฟแล้วอะฟาร์มง่ายอยู่
อยากได้ผล
ไปฟาร์มเงินแล้วมาสุ่มสิ
อยากได้ผลเหมือนกันครับเดี๋ยว
นายก็มีผลแสงแล้วเนี่ย
สุ่มที่ไหนที่ช่วยผมฟาร์มด้วยครับ
นายไปฟาร์มเวลก่อนเดี๋ยวพาไป
ขอผลน้ำแข็งได้ฟังที่เราพูดไปเนี่ย
ฟาร์มเวลฟาร์มเวล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครตีใครเตะ อะไรนะ ใครกันฟะ นี่ แล้วมันฆ่าคนนั้นน่ะ หมุน โดน เอาต่อยโดนเฉย ระเบิดไปกิน อ้าวโดนว่ะ เฮ้ยมันไม่จบบ่ จะพาคนนี้ไปเวล
รับ quest ตรงนี้
มันจะไปสุ่มผลอย่างเดียวเลยน่ะ
นายรับ quest ยัง
โอเคครับเขาไม่ฟังเราแล้วตอนนี้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้ย เอานี่ไป ปุ๊บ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  ปัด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  นี่แน่นี่ เฮ้ย เดี๋ยวมันกี่คนวะ เอาเราไปโดนคนเราได้ไกล เอาโดนเฉย เฮ้ยเราก็จะโดน อุ้ยคนนั้นไปเปลี่ยน <laughs> เป็นผลพระ นี่ เฮ้ยอย่าไป
<laughs> ไปเฉย
โมจีมานี่มันกลับมาว่ะ มาตรงนี้แหละทางสะดวก เฮ้ย พุ่งละจ้า หมุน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  ปัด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  เออปึ๊บ นี่ตัดตัดตัด เอาพาตามมา ไปเราได้ก่อน เอ้ยเขาเปิดเผ่าแล้วนี่ว่ะ เอาเรามาเปิดเผ่าตรงนี้ทำไม ต้องไปสู้กลางอากาศเหรอ น่าจะได้อยู่มั้ง เฮ้ยอย่ามันจะลงน้ำ ชัดเจน <laughs> อะไรวะเนี่ย เอานี่ไป ต่อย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  อ๋อไม่ได้ หมุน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  ไม่โดนด้วย รู้สึกว่าเขาจะเหมือนพยายามไปตรงทะเลป่ะ เขาไปตรงขอบนะ ผมจะล่อเขามาตรงนี้แล้วกัน นี่ เห็นไหมรู้สึกว่าเขาไปตรงขอบไหม หมุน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  ดูดิมันเขาจะไปตรงน้ำเนี่ย ปุ๊บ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 เห็นไหม เฮ้ย เฮ้ยทุบแตกโอเค โอ้โมจินี่ก็เหลี่ยมเหมือนกันแล้วน่ะพยายามไปตรงน้ำแล้วก็ทุบเราลงใช่ไหม
โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Buffalo ด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน หมุนหมุน